และนั่นคืออนุพันธ์ของมันสมองของเราที่มันกำหนด Database หรือ มูลฐานความคิดความอ่านที่มันเกิดขึ้นจากสิ่งแวดล้อมของเรา การเปลี่ยนผ่านนัยสำคัญโดยการผนวกกับความคิดของคนอื่น เกิดเป็นดิจิทัล เกิดเป็น Data หรือประโยชน์ในการพัฒนาชีวิตร่วมกันในแบบสาธารณะหรือในแบบ ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลเนี่ยเป็นเหตุและปัจจัยสำคัญอย่างยิ่งในการที่สามารถเปลี่ยนแปลงทัศนวิสัย ภูมิความรู้และเหตุการณ์ต่างๆ ตามกลยศาสตร์ พื้นพื้นฐานพื้นเพของมนุษย์ก็เหมือนกัน การส่งเสริมบุคคลที่มีค่าควรสำหรับกลไกต่างๆ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่มนุษย์ในยุคปัจจุบันจะต้องตระหนักอย่างยิ่งยวด อย่างยิ่งยวดเพื่อกำหนดความ วิจิตรบรรจงของอารยธรรมที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้นำไปสู่ทิศทางแนวทางที่ดีพอสำหรับสำหรับโลกส่วนตัวของเราและโลกของอนาคตทั้งหลายว่าสายพันธุ์เราจะสืบพันธุ์ไป